พ่อค่ะผู้ชายเอาหินหนูไหมคะ
เธอว่าอะไรนะ
ถามว่าเอาหินหนูไหมคะเอ่อคนที่บ้านหนูเนี่ยเวลาจอดรถนี่ต้องเอาหินหนูค่ะถ้าไม่เอาหินหนูนี่รถไหลเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเอาหินหนุนไม่ต้องเอาหินหนุนจอดที่บ้านไม่เป็นไร
คุณผู้หญิงเชิญค่ะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
วันนี้ต้มจืดอร่อยมากเลย นะเธอใส่อะไรเนี่ยต้มจืดอะ
ใส่เท้าค่ะนี่ค่ะใส่เท้า
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหัวไชเท้า
ปวดใส่เท้า
ของว่างวันนี้ล่ะ มีอะไรให้กินบ้าง
อ่ะมีค่ะมีกะหรี่หนูรู้ว่าคุณผู้ชายชอบกินกะหรี่
เออเขาเขาเรียกกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
นาเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเท่าไหร่นะ ฉันว่าเธออะต้องเรียนภาษาไทยเพิ่มขึ้นแล้วนะ
พี่ขอตัวไปล้างรถก่อนรถเขอะมาก
เออคุณผู้ชายคะเออล้างรถมันเป็นหน้าที่ของหนูให้หนูไปช่วยคุณผู้ชายล้างไหมคะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องฉันขอให้เธออยู่ห่างๆฉันสักสองชั่วโมงนะเธอช่วยอยู่ห่างๆฉันสักพักฉันไม่ไหวหัวจะปวดนะไปละสอนกันไปนะ
เธอมานั่งนี่เลยนะเดี๋ยวฉันจะสอนภาษาไทยให้ เธอจะได้พูดถูกแล้วก็พูดชัดด้วยมานั่งนี่
ค่ะคุณผู้หญิง
นะ
ค่ะคุณผู้ชาย
คุณผู้หญิงไปไหน
อ๋อคุณผู้หญิงไปสบายอยู่บนห้องค่ะ
ไม่สบายหรือเปล่าคือหมายถึงว่าคุณผู้หญิงกินยาแล้วนอนอยู่บนห้องใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชาย
เขาเรียกว่าไม่สบายไปสบายใช้ไม่ได้ไปสบายนี่หมายความว่าตุยหมายความว่าลงลงอ่ะเข้าใจป่ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณผู้ชาย
เออนะเดี๋ยวนาช่วยไปตลาดนะไปซื้อหวยแปดหนึ่งไม่ใช่สองใบ
อ่าถ้าไม่มีเป็นหนึ่งแล้วคะคุณผู้ชาย
ไม่มีแปดหนึ่งเอาอะไรมาก็ได้อ่ะสองร้อย
ค่ะ
เอาแล้วเอาจักรยานไปด้วยนะจะได้ไว
ค่ะคุณผู้ชาย
เอาร่มไปด้วยข้างนอกแดดร้อน
ได้ค่ะคุณผู้ชายล้อก็ล้อโอ้ยจะให้เอาจักรยานมาทำไมก็ไม่รู้ขี่ก็ขี่ไม่เป็นถ้าเดินมานะป่านนี้คงถือตลาดมานานแล้วเนี่ยเหนื่อยจริงๆเลย
ให้ไปตลาดแค่นี้ทำไมนานจัง
ก็หนูมัวเสียเวลาจูงจักรยานอยู่อะค่ะคุณผู้ชาย
จูงจักรยานแล้วจูงทำไมอะ
ผู้ชายให้หนูเอาจักรยานไปขี่ไม่เป็นหนูก็ต้องจูงไปจูงกาเลยคุณผู้ชาย
แล้วทำไมไม่บอกแล้วไหนอะหวยแปดหนึ่งฉันอะ
ไม่มีก็คุณผู้ชายบอกว่าถ้าเป็นหนูไม่มีเอาอะไรมาก็ได้หนูก็เลยซื้อของมาเต็มเลยค่ะนี่ค่ะเยอะแยะเลย
หมดนี่เลยเหรอ
ค่ะ
หัวจะปวด
อ่ะคุณผู้ชายปวดหัวเหรอคะงั้นเดี๋ยวหนูไปเอายาแก้ปวดมาให้นะคะ
ไม่ต้องไม่กิน
โอ้โห คุณผู้หญิงแต่ตัวแรกจังเลยค่ะ
นี่เธอด่าฉันว่าแรดเหรอ
เมื่อวานหนูเห็นคุณผู้หญิงดูละครคุณผู้หญิงชมนางเอกคนนั้นว่าแรดหนูก็คิดว่ามันเป็นคำชมอะค่ะ
คำว่าแรดเนี่ยเป็นคำด่า ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวฉันกับคุณผู้ชายจะออกไปข้างนอกนะ ฝากเธอดูแลบ้านด้วย
ไอ้กิ๊กก็มอย มาดิ นี่มาดิ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ไอเนี่ยค่ะมันมาขโมยของในบ้านค่ะคุณผู้ชายกูโทรแจ้งตำรวจแล้วด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ฮะคุณตำรวจคะไอ้นี่มันเป็นหัวขโมยค่ะจับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจคะของกลางอยู่นี่ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอ
ขอเชิญตัวไปโรงพักใช่ไหมคะคุณตำรวจช้าเคยดูในทีวีค่ะเป็นไงคะคุณตำรวจช้าเก่งไหมคะ
ครับ
ได้ครับคุณตำรวจเดี๋ยวผมตามให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
ได้ครับผม
เป็นไงคะหนูเก่งไหมคะคุณผู้ชาย
จ้าเก่งมากจ้า ขอบใจเธอมากนะนะเธอกล้าหาญมากนะรู้ไหมแต่เธอก็ไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบนี้